สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสุขุทุกคนนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ทุกผู้ทุกคนนะคะเมื่อนี้ค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ มาพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ กินข้าวค่ะพี่น้อง เบิ้งพี่น้อง มีเมนูมาเสนอก็คือปลาทู ปลาทูหอมตัวใหญ่ๆพี่น้องคะเบิ้งคุณนะ อืมตัวใหญ่มากค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก็ตำเจลค่ะทุกคนค่ะ ตำเจลปลาร้านะคะผักของเฮาก็จะมีบักเขือ บักเขือเปาะบักเขือลายนะคะ ทุกคนค่ะ บักแตงเนาะพี่น้องเนาะมา ก็อะไรใหญ่ฮะมาแซ่บนำกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมาวันนี้กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะ
ยุ้มเลยแม่ยุ้มยุ้มเลย
หยุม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 
ยุ้มนี่คือภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อยุ้ม
หืม หมอลำเดฟ้ายาวคำใหญ่หลาย
โอ้โอ้ยเกือบเป็นโดดหนีจากพระเขาพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนเนื้อเยอะมาก
พ่อว่าปลาคือยังทอดอยู่ว่ะ อยู่บ่อยู่สิโดดหนีจากพระเขา ว้ายพ่อคือตักเจียวแห้ง <laughs> เอ้ยแม่เอ้ย
จัดไปค่ะทุกคนค่ะทุกคน
ขอตักเจียวสักเครื่องช้อนชาเลยช้อนโต๊ะเลย อืม อือหือ
ค่ะคำแรกแหกมานค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง
อืม อืม
ปลาทูกับเจียวเข้ากันมันปีกับคุยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยมาก แซ่บแห้งพี่น้อง
อืม
มือนำสอนนำนะคะพี่น้อง ทั้งมือทั้งสอน แจ่วกับทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แต่มันมันแซ่บน้ำมันหิวหรือว่า มันแต่แซ่บดอกพี่น้องเว้ย
ค่ะพี่น้องครับ
เจียวหมกอีกตักข่อยก็บ่ได้ ตักข่อยเนี่ยเพิ่นบ่ติดสอนพี่น้อง
ตอนแรกว่าจะเอาข้าวเหนียวนะคะ พอดีลืมไปว่าหุงข้าวไว้เต็มหม้อ อืม
อืม
แบบสุดยอด
เจ้าเฮ็ดปลาทูแซ่บๆพี่น้อง
เป็นปลาทูมันนะคะพี่น้อง ปลาทูหอมปลาทูมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปลาทูแนวนี้เนื้อบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนื้อบ่แข็งนะเกล็ดก็บ่แข็งนำพี่น้อง
ตัวใหญ่
ผมก็คิดว่ามันจะเนื้อแข็งตัวแข็ง
ตัวใหญ่กินสองเถาบ่หมดค่ะ ตัวใหญ่แห้งอี แน่เบิ่งในกล่องอัน ตัวหน่อยๆอยู่ได้พี่น้อง แต่ที่จริงตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง แจ่วก็แซ่บพอแจ่ว หิวกับพ่อหิวพี่น้อง มื้อนี้ไปถ่ายคลิปเบิดมื้อ จักแม่นปลาทูแซ่บหรือมันคนหิว อืม
แต่พี่ว่าไปเขา
แม่ทำอะไร
เบิ้ล
เบิ้ลพี่น้อง มีการเบิ้ล เบิ้ลสอง เบิ้ลสองก็มาเบิ้ลข้าวฮ้อนใส่กับแจ่ว ขนาดข้าวเย็นพี่น้อง ยังเทิงกินเทิงไห้ ข้าวฮ้อนสิส่ำใด ลองเบิ่ง พี่น้อง
จัดเลยค่ะ
แม่ลงสองมือหรือยังเนี่ย
หืม
ลงสองมือหรือยัง พ่อยังไม่ลงสองมือเลย
เหรอ
อ่ะ
มีตรวจสนะ <laughs> หยุมหยุม
โอ้ยแจ่วเขาก็แซ่บครับพี่น้อง แจ่วเขาก็ได้ใจครับ มาพี่น้องมา ขนาดข้าวเย็นนักซ้ำนั่น ข้าวฮ้อน ตื่มเข้าไปอีกพี่น้อง
สุดยอด
เบิ้ลเบิ้ลจานสองนี่ถือว่า เทิงฮ้อนเทิงเผ็ดใส่กันพี่น้องมา โอ้เดี๋ยวที่เป็นตาหนายพี่น้องเลย ไผว่าบ่แซ่บแซ่บกับหมอลำศิริพรน้อยสองคนนี่ ครับพี่น้อง
อืม
เห็นไหม
ปลาไข่ด้วย
ฮะ
ไข่
ลองมันลอยออกมาเหมือนแมงกะพรุนนะแม่นะ
<laughs> ไข่ปลาค่ะพี่น้อง
อือหือ
ไข่ปลาลงท้องพี่น้องคะ อือหือ ไข่ปลาจะนิ่ม ไข่ปลานิ่ม
ไม่ใช่ปลาทูบ่
ฮะ
ไม่ใช่ปลาทูบ่
ไข่ปลาทูมันนิ่ม
เหรอ ได้ยินว่าไข่ปลานิ่ม
<laughs>
พ่อก็งงๆอยู่ เอ๊ะซื้อปลาทูมากินทำไมบอกว่าไข่ เป็นปลานิ่มเนาะ อื้อหือ
โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็อิ่มหนำสำราญเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาทูมันนะคะปลาทูตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็บ่แพงนะคะร้อยยี่สิบบาทเนาะพี่น้องตัวใหญ่แห้งอีดี มีคนมาขอค่ะทุกคน
น้องพลอยมา
ตอนนี้มีคนมาขอปลาทูบอกแม่กินหน่อยนะคะ
ตอนนี้น้องพลอยเริ่มได้กินแล้ว
น้องพลอยเริ่มได้กินปลาทูค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าพึ่ง
น้องพลอยน้องพลอยมามามาน้องพลอยมาเร็ว
พ่อพ่อเอาให้ลูกกินเลย
พลอยพลอยมานี่มานี่มานี่มามาลูกมา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วยแต่กระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำ Siripornน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อค่ะ
น้องพลอย
เป็นต่อไปเป็นตาคิวของน้องพลอยค่ะทุกคน
น้องพลอยต้องได้กินเนื้อนะครับ
นะ
เพราะ กินกระดูกกลางไม่ได้เอาให้น้องพลอย
ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดติดตามจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนที่น่ารักนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะคลิปหน้าคลิปหน้ามาพอกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็ให้ทุกๆคนนะคะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ